ที่อาคารโรงเก็บอากาศยานฝูงบิน 601 กองบิน 6 กองบัญชาการกองทัพอากาศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาองคมนตรี เชิญเครื่องผลิตออกซิเจนและถังบรรจุก๊าซออกซิเจนพร้อมอุปกรณ์พระราชทานไปมอบแก่นางสาวสุจิตราทุไรเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินเดียประจำประเทศไทยสำหรับนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยโรค covid19 ที่สาธารณรัฐอินเดีย โดยกองทัพอากาศจะดำเนินการจัดส่งไปยังสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสาธารณรัฐอินเดียเป็นการเร่งด่วน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการจัดหาเครื่องผลิตออกซิเจนและถังบรรจุก๊าซออกซิเจนพร้อมอุปกรณ์เพื่อพระราชทานสำหรับช่วยเหลือชาวอินเดีย จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค covid19 ซึ่งปัจจุบันอยู่ในภาวะวิกฤตจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนี้ส่งผลให้ขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์รัฐบาลสาธารณรัฐอินเดียจึงเร่งจัดตั้งศูนย์ฉีดวัคซีนโดยเฉพาะในกรุงนิวเดลีซึ่งเป็นจุดที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด ขณะเดียวกันหลายประเทศได้ส่งความช่วยเหลือเพื่อแก้ไขวิกฤตในครั้งนี้